มาถึงช่วงคุยนอกรอบนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของการทำคำเสนอซื้อหุ้นนะครับหรือว่า tender offer กัน แต่วันนี้เนี่ยเราก็จะไปพูดคุยกันเจาะลึกต่อไปนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้กับคุณผู้ชม หากว่าเจอการทำ tender offer แล้วเนี่ยครับจะได้ไม่ต้องตื่นตกใจนะครับแล้วก็ใช้ประโยชน์จากการทำ tender offer จากข้อมูลที่มีอยู่เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับเช่นเคยครับเรายังคงพูดคุยนะครับกับคุณสุชาดาชวนใช้ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมบรรษัทภิบาลสำนักงานก.ล.ต.นะครับวันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราอีกหนึ่งครั้งพี่ดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ที่ผ่านมาครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็พูดคุยกันไปพอสมควร ผมก็ไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมไปทำการบ้านมาบ้างนะครับ ตอนนี้ก็เห็นว่าในเรื่องของการทำคำเสนอซื้อหุ้น หรือว่า tender offer เนี่ยก็ไม่จำเป็นหรือครับว่าผู้ที่ทำเนี่ยต้องจ่ายเงินเป็นเงินสดมาให้กับเราจ่ายเป็นอย่างอื่นก็ได้อย่างนี้เหรอครับ
ค่ะค่าตอบแทนการทำคำเสนอซื้อเนี่ยนะคะมีได้ทั้งเป็นรูปของตัวเงินหรือว่าเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่เงินซึ่งส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นหุ้นนะคะ
ครับ อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเกณฑ์เนี่ยก็จะกำหนดว่าถ้ามีการเสนอคำเสนอซื้อเนี่ยจ่ายด้วยราคาเป็นหุ้นก็ต้องมีทางเลือกทางหนึ่งเป็นเงินด้วยเหมือนกันแล้วก็ต้องมีที่ปรึกษามาประเมินว่าหุ้นที่จ่ายนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ค่ะ
ครับ อ๋อ ครับก็คือจ่ายเป็นหุ้นก็ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องมีทางเลือกที่เป็นเงินสดสำหรับคนที่ต้องการเป็นเงินสดด้วยเสมอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็ต้องชั่งน้ำหนักกันว่าทางเลือกไหนคือทางเลือกที่คุ้มที่สุดใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่ที่ผมออกรายการไปเนี่ยก็มีคนเป็นเพื่อนผมมาถามครับว่าเขาไป ได้เจอสถานการณ์ของการถูกเสนอว่าจะทำ tender offer มาแล้วเขาก็สนใจแล้วก็คิดว่าน่า จะขายหุ้นออกมามากกว่านะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยดีลก็เหมือนยกเลิกไปผู้ที่ต้องการทำ tender ก็ขอยกเลิกไปเลยแบบนี้เป็นไปได้เหรอฮะ
ค่ะผู้ทำคำเสนอซื้อเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะขอยกเลิกคำเสนอซื้อได้เนี่ยใน3เหตุผลด้วยกันนะคะ เหตุผลแรกก็คือตัวกิจการเนี่ยได้รับผลกระทบเกิดความเสียหายร้ายแรงต่อกิจการ
ครับ
อย่างสมมุติว่าถ้ายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆก็เป็นเรื่องของสมมุติว่าเป็นธุรกิจโรงแรม
ครับ
แล้วโดนสึนามิกิจการเสียหายหมดอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ให้สิทธิ์ที่จะให้ผู้ทำคำเสนอซื้อสามารถที่จะเลือกที่จะยกเลิกไม่ทำคำเสนอซื้อก็ได้เพราะว่าของที่เขาซื้อเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
อ๋อ ฮะ อ๋อแต่ในกรณีถ้าหากว่าผู้ที่
นะคะ
เสนอซื้อมาเนี่ย บริษัทของตัวเองถูกกระทบอันนั้นไม่เกี่ยวยกเลิกไม่ได้ถ้าหากว่าอย่างเช่นเขาเกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่จนไม่มีเงินแบบนี้เขายกเลิกได้ไหมฮะ
อ๋อ ค่ะยกเลิกไม่ได้ค่ะก่อนที่เขาจะทำคำเสนอซื้อเนี่ยเขาต้องรับรองว่าเขามีเงินทุนเพียงพอที่จะมาทำคำเสนอซื้อด้วยค่ะ
อ๋อ ครับครับอันนี้คือกรณีแรก
ค่ะ ค่ะอันนี้กรณีที่2ก็คือตัวกิจการเนี่ยทำเองก็คือวันที่มีคนมายื่นคำเสนอซื้อตัวกิจการตัวบริษัทเนี่ย
ครับ
ก็ไปมีมติขอผู้ถือหุ้นขอเพิ่มทุนจำนวนมากเลยนะคะก็เลยทำให้ตัวราคาหุ้นเนี่ยมัน dilute ลงคือมูลค่ามันลดลงจากสมมุติว่าจากเดิม50
อืม
บาทอาจจะเหลือสัก20 บาทอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นของมันไม่เท่าเดิมแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราให้สิทธิ์ผู้ทำคำเสนอซื้อสามารถยกเลิกคำเสนอซื้อได้
อืมครับคือ2เรื่องแล้วมีอีกไหมฮะ
อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของกรณีที่ ผู้ทำคำเสนอซื้อเนี่ยทำคำเสนอซื้อด้วยความสมัครใจเอง
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเขาอยากได้เท่าไหร่ สมมุติว่า เขากำหนดว่าถ้าได้ไม่ถึง 50% เขาไม่เอา ก็คือไม่ได้ control ไม่เอา
อ๋อ
ก็มีสิทธิ์ที่จะยกเลิกได้ ก็คือสามารถที่จะกำหนดจำนวนขั้นต่ำที่จะรับซื้อได้
อืมครับคือปกติแล้วกฎเกณฑ์กติกาของก.ล.ต.ที่เราติดตามมาอยู่เสมอก็คือเน้นที่การสร้างความเป็นธรรมสัปดาห์ที่แล้วเราเห็นแล้วว่าเราต้องสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ถือหุ้นเดิมอย่างไรบ้างปกป้องเขาอย่างไรบ้างในขณะเดียวกันผู้ที่จะเข้ามาซื้อเราก็ต้องมีเกณฑ์กติกาที่ให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะฮะพี่ดาครับในเมื่อการทำ tender มันเกิดขึ้นแล้วแต่ไม่สำเร็จอย่างเช่นดีลที่ล้มไปด้วย3กรณี3ตัวอย่างขึ้นที่บอกมานะครับโดยเฉพาะเรื่องของข้อ3ที่หากว่าหาคนที่ต้องการขายได้ไม่เท่ากับ ความต้องการเนี่ยครับมันจะส่งผลกระทบต่อทั้งตลาดทุนหรือว่าตัวนักลงทุนในภาพรวมไหมฮะ
ขอย้อนอธิบายอย่างนี้นะคะว่าการทำคำเสนอซื้อเนี่ยเป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างคนซื้อกับคนขาย
ครับ
คนซื้อก็ เสนอในราคานี้คนขายถ้ายินดีที่จะขายก็ขายแต่ถ้าไม่ยินดีที่จะขายก็สามารถที่จะถือไว้และไปขายในตลาดได้
อืม
การที่ดีลประสบความสำเร็จหรือไม่ในแง่ของการทำคำเสนอซื้อเนี่ยไม่ได้กระทบกับกิจการในแง่ของการดำเนินธุรกิจ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันการที่มีกลไกที่จะช่วย protect รายย่อยแบบนี้เนี่ยในทางตรงกันข้ามมันกลับเป็นผลดีต่อกิจการด้วยซ้ำไปว่า
อืม
สมมุติว่ากิจการเนี่ย run มาโดยผู้บริหารทีมหนึ่งก็ run ไปเรื่อยๆก็อาจจะอยู่โดยสภาพ
ครับ
ดำเนินธุรกิจไปตามปกติไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยก็ปลอดภัยดีสามารถบริหารกิจการนี้ได้ในทางตรงกันข้ามอาจจะมีคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขามองเข้ามาบอกว่ากิจการนี้มันจริงๆแล้วมันมี value มีมูลค่ามากกว่าก็คนอาจจะมองเห็น
อืมฮะ
โอกาสก็อาจจะเข้ามา take over อันนี้ก็เป็นกลไกอันหนึ่งที่จะทำให้ผู้บริหารของกิจการเนี่ยต้องเหมือนกับตื่นตัวต้องมีความ กระตือรือร้นที่จะพยายามหาสิ่งใหม่ๆหานโยบายใหม่ๆมาเพื่อที่จะทำให้กิจการนั้นเนี่ยของตัวเองเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มขึ้นด้วย
อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักลงทุนเห็นว่าเออดีลล้มไปก็อย่าเพิ่งไปตื่นตระหนกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าหากว่าหาคนที่ต้องการขายหุ้นได้ไม่เท่ากับความต้องการของผู้ที่ต้องการซื้อเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ที่ถือหุ้นเขามองว่าอนาคตบริษัทเนี่ยมันน่าจะดีกว่านี้ราคาที่เสนอซื้อเนี่ยอาจจะราคาในตลาดในอนาคตอาจจะไปได้ไกลกว่านั้นก็เป็นได้พี่ดาครับมีประเด็นของเรื่องราคา
ใช่
Tender Offer ถ้าหากว่าราคา Tender Offer เนี่ยต่ำกว่าราคาตลาดเพราะฉะนั้นผู้ที่คิดว่าจะขายหุ้นเนี่ยก็ตัดสินใจว่าจะไม่ขายแล้วก็ไปขายในตลาดแทนได้ที่ได้ราคาดีกว่าแต่ในทางกลับกันครับผู้ที่ต้องการซื้อหรือว่าผู้ที่ทำ Tender Offer เนี่ยถ้าหากว่าราคาที่เขาทำ Tender มันแพงกว่าตลาดทำไมเขาไม่เลือกไปซื้อในตลาดแทนล่ะฮะ
อันนี้เป็นเกณฑ์ของทางเราด้วยนะคะว่าด้วยกลับไปหลักเดิมที่บอกว่า โดย concept ของตัว Tender Offer เนี่ยต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น เกณฑ์เนี่ยก็จะห้ามคนที่ทำคำเสนอซื้อเนี่ยไปซื้อในตลาดนะคะคือเมื่อตั้งโต๊ะรับซื้อแล้วก็ต้องซื้อใน
อ๋อ
tender อย่างเดียว
ครับ
นอกจากการห้ามระหว่างที่ทำคำเสนอซื้อแล้วเนี่ยยังห้ามเลยไปถึงหลังจากที่คำเสนอซื้อจบแล้ว 6 เดือน ก็ห้ามไปซื้อในราคาที่แพงกว่าด้วยเหมือนกันนะคะ
อ๋อก็คือภายในระยะเวลา6เดือนนี้ถ้าหากว่าไปซื้อแพงกว่ามันก็เท่ากับไม่เป็นธรรมกับคนที่ตัดสินใจขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ๋อแล้วก็เป็นการจำกัดกรอบด้วยว่าเขาเนี่ยก็ต้องยึดมั่นกับการทำ
ใช่
tender offer ของเขาไม่ใช่ว่าพอตลาดดีกว่าก็ไปซื้ออะไรแบบนั้นก็ไม่ได้อ๋อโอเคแล้วถ้าหากว่าตอนนี้ให้พี่ดานแนะนำกับนักลงทุนครับมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากไปยังนักลงทุนนะ
ใช่ค่ะ ตอนที่รับคำเสนอซื้อแล้วเนี่ยอยากให้ผู้ลงทุนเนี่ยศึกษาข้อมูลให้รอบคอบดูให้ดีว่า
ครับ
ข้อมูลนั้นเนี่ยทำคำเสนอซื้อเนี่ยใครเป็นคนเข้ามาแล้วก็ราคาเป็นยังไง
ครับ ครับ
ก่อนที่จะตัดสินใจก็ต้องดูด้วยว่าคำเสนอซื้อนั้นเนี่ยมีเงื่อนไขของการยกเลิกคำเสนอซื้อหรือเปล่าอย่างที่ยกตัวอย่างบอยไปแล้วว่าถ้าได้ไม่ถึง
อ๋อ ฮะ
50% เนี่ยเขาจะยกเลิกนะเพราะฉะนั้นผู้ถือหุ้นก็ต้อง
ครับ
trade off เอาว่าถ้าสมมุติว่าไปตัดสินใจขายในคำเสนอซื้อแล้วเขายกเลิกก็จะเสียโอกาสในการที่จะไปขายในตลาดได้เหมือนกัน
อืมครับเพราะฉะนั้นการลงทุนหลายคนก็ชอบลงทุนในหุ้นที่เหมือนมีข่าวในอนาคตแว่วๆมาว่าจะเกิดการทำ tender อะไรบ้างอย่างงี้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงเช่นกันว่าถ้าหากว่า tender ไม่เกิดราคาหุ้นขยับลดลงมานั่นก็คือความเสี่ยงที่เขาต้องยอมรับให้ได้ด้วย
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยควรจะดูข้อมูลให้ครบทั้งหมดก่อนที่จะตัดสินใจอะค่ะอย่ารีบร้อน
ครับ ครับแหล่งข้อมูลนี้เราหาได้จากไหนบ้างครับเขาจะต้องประกาศออกมาเป็นหนังสือหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นมีคำเสนอซื้อที่ส่งไปถึงเขามีความเห็นของกิจการความเห็นของที่ปรึกษาทางการเงินหรืออาจจะดูข้อมูลทั่วไปในตลาดก็ได้อะค่ะ
ครับ อืมครับในเรื่องของความคิดเห็นของบริษัทแล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านการเงินคราวที่แล้วเราเกริ่นกันมาแล้วนะครับว่าทั้งสองฝั่งนี้อาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันหรือว่าไม่ตรงกันตรงนี้พี่ดามีคำแนะนำในการพิจารณายังไงบ้างครับ
จริงๆสุดท้ายเนี่ยมันกลับไปที่บอกว่าเป็นเรื่องของการตกลงกันระหว่างคนซื้อคนขายคนที่เป็นในฐานะเป็นผู้ถือหุ้นเองเนี่ยก็ต้องศึกษาข้อมูลดูแล้วก็วิเคราะห์ว่า
ครับ
บริษัทนี้เนี่ยเป็นยังไงแล้วก็ในแง่ของการดำเนินธุรกิจต่อไปเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ไหมในแง่ของการนโยบายใหม่ที่ผู้ทำคำเสนอซื้อจะเข้ามา
ครับ ฮะ
ความเห็นของตัวที่ปรึกษาทางการเงิน
ครับ
แล้วก็เทียบกับราคาที่ซื้อขายในตลาดนะคะก่อนที่จะตัดสินใจว่าควรจะขายหุ้นนั้นในตลาดควรจะถือไว้หรือว่าควรจะขายใน Tender Offer
เวลาความคิดเห็นของบริษัทที่พี่ดาบอกว่าเขาจะพูดในเชิงธุรกิจเป็นหลักกับความคิดเห็นของที่ปรึกษาการเงินที่พูดในเรื่องของงบตัวเลขแล้วก็ราคาที่เหมาะสมเป็นหลักเนี่ยเราควรให้น้ำหนักฝั่งไหนมากกว่ากันหรือว่ามีหลักในการตัดสินใจยังไงครับ
คือจริงๆในแง่ของความเห็นของกิจการเนี่ยมันเป็นเรื่องของธุรกิจ
ครับ
ที่จะเดินต่อไปในอนาคตนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองอีกมุมหนึ่งในแง่ของตัวที่ปรึกษาทางการเงินเนี่ยก็จะให้มุมมองในแง่ของตัว
ครับ
performance ในแง่ของตัวผลประกอบการในแง่ของตัวราคาก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งคือวันที่เรามองว่าธุรกิจเนี่ยดีต่อไปในอนาคตเราก็อาจจะถือไว้
ครับ ครับ
แต่ถ้าวันที่เราคิดว่า เราอยากเปลี่ยนไม่อยากลงทุนในบริษัทนี้อยากจะขายอยากจะใช้สิทธิ์ที่จะ exit แล้วเนี่ยก็ต้องกลับมาดูความเห็นของที่ปรึกษาทางการเงินว่าราคาเนี่ยมันเหมาะสมไหมเราควรจะขายตอนนี้หรือจะถือไว้แล้วไปขายในตลาดหลักทรัพย์
อืมครับแล้วความคิดเห็นของส่วนอื่นๆล่ะครับอย่างเช่นนักวิเคราะห์หลักทรัพย์อย่างนี้เราสามารถให้น้ำหนักได้บ้างไหมครับ
ก็ได้เป็นข้อมูลประกอบการพิจารณาค่ะเพราะว่ามันก็เป็นมุมมองของ professional อีกด้านหนึ่งเหมือนกันค่ะ
อ๋อครับก็คืออย่างที่บอกว่าเราต้องศึกษาข้อมูลให้ดี
ใช่
ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะว่าอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมก็จะมีทางเลือกอีกทางหนึ่งเสมอก็คือไปขายในตลาด
ขายตลาดใช่ค่ะ
อ๋อพี่ดาบอกว่าเราไม่ต้องรีบถ้าหากว่ามีคำเสนอซื้อหุ้นเข้ามามี tender offer ขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องรีบค่อยๆตัดสินใจเรามีกรอบระยะเวลามากแค่ไหนในการตัดสินใจครับ
ระยะเวลาคำเสนอซื้อเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า 25 วันทำการแล้วก็ไม่เกิน 45 วันทำการ
อ๋อครับแต่คือหลังจากที่คำเสนอซื้อออกมาแล้วมีรายละเอียดแล้วประมาณ15วันอย่างที่เราคุยกันไว้
ค่ะ
ที่ปรึกษาของฝั่งผู้ถูกซื้อก็จะให้ความคิดเห็นมาประมาณ15วันแล้วหลังจากนั้นเราก็มีเวลาอย่างน้อย10วันในการ
ใช่ ใช่
ศึกษาข้อมูลนะครับในการเตรียมตัวว่าจะตัดสินใจอย่างไรบ้างนะครับมีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายในช่วงนี้ไหมฮะ
ใช่ สิ่งที่อยากฝากผู้ลงทุนก็คือ การที่บริษัทถูก take over ไม่ได้เป็นอะไรที่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไป
ฮะ
ค่ะต้องมองว่าบริษัทเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องบริหารตัวบริษัทคือตัวกรรมการต้องมีหน้าที่บริหารบริษัท
ครับ
ให้มีประสิทธิภาพมี value added ในตัวบริษัทนะคะเพื่อสะท้อนออกมาที่ราคาให้กับผู้ถือหุ้น
อืม
ในขณะเดียวกันคนที่จะเข้ามาใหม่ถ้าเขามองว่าเขามีโอกาสแล้วมาทำให้บริษัทดีขึ้นสุดท้ายประโยชน์ก็ไปตกกับผู้ถือหุ้นการที่ผู้ถือหุ้นจะตัดสินใจรับคำเสนอซื้อหรือไม่เนี่ยอยากให้พิจารณาข้อมูลทั้งในแง่ของตัวคำเสนอซื้อในแง่ของตัวนโยบายหรือแม้แต่กระทั่งราคาที่เหมาะสมด้วยค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะครับมาพูดคุยกันเต็มอิ่มสาระ2สัปดาห์มากเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับพี่ดาครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่นะครับกลับมาช่วงหน้าเนี่ยยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับช่วงนี้เราตามติดกันมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของงบการเงินช่วงหน้าเราจะไปตามกันต่อครับ
รายงานของผู้สอบบัญชี หรือความเห็นของผู้สอบบัญชีมีเพียงแค่ 2 แบบเท่านั้นค่ะ คือแบบขาวสะอาดกับแบบสีเทาดำนะคะ แบบขาวสะอาดก็คือแบบประเภทที่ผู้สอบบัญชีไปตรวจสอบแล้ว ทุกอย่างถูกต้องหมดเลยนะคะ ถูกต้องตามหลักการบัญชี ตามมาตรฐานวิชาชีพในการรายงานของผู้สอบบัญชีเขากำหนดเป็นภาคบังคับเลยค่ะว่ารายงานของผู้สอบบัญชีต้องมี 3 วรรคเป็นอย่างน้อยนะคะ